เป็นไงบ้าง สุดยอด <laughs> เดี๋ยวของเดิมมาเรียนเหมือนได้ของใหม่
เหมือนได้ของใหม่
<laughs> นี่เขาเรียกว่า2 ต่อ 1ใช่แยกไม่ออก แล้วก็ระยะนี่ก็หมดระยะเดิมเลยที่เราคำนวณความถี่กลาง
3.8เหมือนกัน
แต่แคบเท่าไหร่ก็ได้ แต่กว้างที่สุด
แต่ อย่าเกิน 2.6
แต่ห้ามเกิน
สวัสดีครับ อุ้ยซาวแมนครับ วันนี้อยู่ที่บ้านของผมเองนะครับ นี่เป็นวันสุดท้ายของการเรียนแล้วครับ ในการเรียน ออกแบบวัดปรับจูนนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ หลังบ้านผมเองนะครับ เดี๋ยวพา ไปดูบรรยากาศการเรียนนะครับ วันที่ 1เราเรียนปรับพื้นฐานทั้งหมดเลยนะครับ นี่ก็จะหนา นี่ก็จะหนาเนี่ย ด้านเดียวของท่อก็คือ0ถึง360 องศา0ถึง180นี่0ถึงลบ180นี่1 2ใช่ไหม ของพี่แม็กก็จะได้ยิน1 2ครับ ใช่แยกไม่ออก แยก1กับ2ไม่ออกแล้ว อันนี้เป็นตัวเครื่องมือวัดหน่วยความดัง หรือเรียกว่า Sound Pressure Level dB SPL เนี่ยครับ Sound Pressure Level เนี่ยเขาเรียกว่าเสียงจริงหรือ Direct Sound เสียงจริงใช่ไหมครับ สิ่งที่ได้ยินต่อมาก็คือเสียงสะท้อน ช่วงการรับสัญญาณแล้วสูงสุดกับต่ำที่สุดเทียบกัน ต่ำที่สุดได้เท่าไหร่ สูงที่สุดได้เท่าไหร่ ช่วงนี้ทั้งหมดเรียกว่า Dynamic Range ทีนี้ถ้ามันเป็นอนาล็อกมันง่าย มันขึ้นอยู่กับภาคจ่ายไฟที่จ่ายเลี้ยงวงจรมันอยู่ แต่ถ้ามันเป็นดิจิตอลมันขึ้นอยู่กับตัว bit depth แล้วก็มันมีตัวจัดการตัวหนึ่งเรียกว่า all pass เนี่ย เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ ทำให้เกิดผลรวมที่ดีนี่แหละ สมมติว่าเราทำ parametric เรา boost EQ หรือ cut EQ เยอะในนี้พอออกลำโพงมาปุ๊บ ใบหนึ่งเสียงดี พอเจออีกใบหนึ่งรวมกันเอ้าแย่ อย่างเงี้ยเพราะเฟสมันบิดเบือนแล้วเลื่อน มันแย่ เราใช้อะไร เราใช้ all pass จัดการให้มันเกิดผลรวมดี วันที่ 2เราเรียนออกแบบนะครับด้วยมือ การคำนวณต่างๆ พาทำจริงๆเลย มันก็คือ 2 ตั้ง
หารด้วย
หารด้วย FAR
1
เพราะว่าการกระจายของลำโพง point source เนี่ยมันเป็นรูปคันธนู ก็เอาความถี่กลางว่าเหมือนกัน
3.8 3.8
ใช่ แล้วก็ระยะนี่ก็หมดระยะเดิมเลยที่เราคำนวณความถี่กลาง
3.8เหมือนกัน
1.3ไม่ระยะห่างลำโพง 1.3
ห่าง 1.3
1.38เราเมื่อกี้มันเป็น super cardioid เนี่ยมันอันนี้มันจะเอียงไปด้านข้าง 45 อันนี้มันจะผสมเวลาวางจริงเขาไม่ได้วางเฉพาะมันต้องผสมอย่างอื่นเข้าไปด้วยนะครับนี่เป็น vortex sub ทีนี้หน่วงใบนี้สามใบนี้ไม่ต้องทำอะไร มันถ้าทำอะไรอย่างเงี้ย ตรงขอบนี่ก็จะไม่ได้ยิน มันก็จะบาง แต่ตรงนี้ก็จะหนาหน่อยวันนั้นวัดกลางชุดหากลางชุดก็คือไม่เกินครึ่งหนึ่งของความยาวคลื่นของ tuning frequency วันนี้ tuning frequency เราความถี่กลางเรา
65ครับ
65 ครึ่งหนึ่งของความยาวคลื่นของ 65 คือ แต่แคบเท่าไหร่ก็ได้ แต่กว้างที่สุด
แต่ อย่าเกิน 2.6
แต่ห้ามเกิน
If the world is bringing you down, get up.
โลแล้วตรงนั้น แขวนเฉยๆก็ได้ จะแขวนและจัดให้มันทิ้วขึ้นทิ้วลงแบบนี้โดยผสม Invert stack เข้าไป มันถ้าแยกเอาต่อเอาได้นี่แค่หน่วง delay มันก็ทิ้วขึ้นแล้วนี่ array เนี่ยกวนเนี่ยเพราะ array ต้องผสม Invert stack ทุกครั้ง ทีนี้ตรงกลางตรงใกล้ไกลสุดนี่เท่าไหร่
20
20ลองกดเครื่องคิดเลขเลยครับ ระยะกลางหารด้วย20 log ฐาน10ระยะกลางหารด้วยระยะไกลตอนนี้กลางนี่
10
10
10
เอา10หาร20ได้
หาร20ได้ 0.5
ล็อก 0.5 แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนอกจากทำ gain แล้วนะครับ
77
ก็ไปหน่วงที่ controller ของเอานี้ กับเอานั้นความดังทั่วบริเวณนะครับนี่เขาเรียกว่า2 ต่อ 1 สบาย ครับเย็น วันที่3เนี่ยเราเรียนออกแบบในคอมพิวเตอร์เรียนวัดปรับจูนพื้นฐานเราก็เลือกที่วางวางข้างหรือวางใต้หรือวาง หน้านี้เราจะทำ invert stack เท่าไหร่1 ต่อ 1 2 ต่อ 1 3 ต่อ 1เดี๋ยวผมก็ไม่ข้างหนึ่ง
มาทั้ง delay มาอะไรพร้อมเลยปึ๊บโอ้ภาพรวมได้ 92.5
ถ้าเราปล่อยทดสอบลำโพงเนี่ยมันเป็นเชิงเส้นไม่ตามเวลาเนี่ยทีนี้เวลาดูเส้น ในโปรแกรมนะครับ มันจะมีฟังก์ชันหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาดูเขาเรียกว่าฟังก์ชัน coherence เพราะฉะนั้นเวลาที่อยากวัดอะไรสักอย่างนี่ต้องทำ สัญญาณอ้างอิงกับสัญญาณที่มาจากไมโครโฟนให้ตรงกันฟิลเตอร์อยู่ 2 ชนิดก็คืออนาล็อกกับดิจิตอลดิจิตอลก็มีอีก 2 ชนิด ก็มี IIR ธรรมดาที่เราทำ EQ ธรรมดาเนี่ยเขาเรียกว่า IIR filter อีกชนิดหนึ่งเป็น FIR อ๋อถ้ามันไม่อยู่เส้นศูนย์แสดงว่า measurement กับ reference พี่ไม่ตรงกันพี่กดใหม่เลย ห้องนี้มีสะท้อนความถี่ได้บ้าง ตู้มันกลับเฟสดูดีๆนะมันไม่มาศูนย์เนี่ย บนล่างคือกลับเฟส เรียบร้อยอันนี้ลองเปิดดูคลิกทีเดียวกด info เปลี่ยนสีครับ เอาลบกันเอาความถี่กลางตั้งหารด้วยความถี่ที่ลบกันกดเครื่องคิดเลขเลยครับก็ใส่เป็นความถี่กลางนะครับแล้วก็ค่า
ความถี่
Q ก็คัดกี่ dB ก็ได้ค่า Q factor ออกมานี่แล้วก็นี่วันสุดท้ายนะครับสระอี สระอีลง เป็น setting ระหว่าง main กับ front fill ลอง balance gain ดูเปิดทั้งคู่เลยแล้วก็ balance gain เดินแล้วก็มันจะเป็นความดัง smooth smooth ต้องไปฟังคนหนึ่งต้องไปฟังแล้ว ย้ายไมค์ไกลนี่เมื่อกี้เส้น coherence มันเป็นเชิงเส้นแสดงว่าค่าที่วัดไม่เชื่อถือได้ แล้วก็ดูสิ่งที่ทำไปมันมีอะไรเพิ่มเติมไหมผมว่าแถวนี้น่าจะลงให้ลองทำจริงๆเลยนะครับนี่บรรยากาศให้ลองออกแบบซับวูเฟอร์วาง mid high main PA ทำอะไร main นี่ทำจริงๆเลยนะครับนี่ผู้เรียน นี่นะครับพี่แม็ก นะครับ เป็นไงบ้างพี่แม็ก เป็นไงบ้าง
สุดยอด นึกว่าไม่ใช่ของตัวเอง
มีแก้ preset ใหม่ทำ alignment ใหม่นะครับ เราฝึกทำ alignment ฝึกทำโทนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พื้นฐานทั้งหมดเรียนวัดปรับจูนเรียนออกแบบทั้งหมดเลยนะครับ นี่สบายสบาย
สุดยอดครับ นี่ขนาดของเดิมแล้วยังเหมือนได้ของใหม่เลยครับ
อ่ะ เนี่ยเอาของเดิมมาเรียนเหมือนได้ของใหม่
ใช่ของเดิมเหมือนได้ของใหม่
<laughs> ดูฟัง sound ฟัง sound โอ้โห ฟัง sound ดิครับนี่ นะครับ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผู้แชร์แมนนะครับ อยากเรียนออกแบบและเพิ่มประสิทธิภาพระบบเสียงทักมานะครับ